รีวิวเส้นทางนาท่อนแคมป์วิวนะคะ อัปเดตวันนี้วันที่ 11 ตุลา 2568 ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน 2113 ด่านซ้ายฝนไม่ตกปะปาย เดี๋ยวดูว่ารถกระบะขับ 2 ไม่โฟเนี่ย ขึ้นได้ไหม ตรงนี้เราเห็นป้ายวัดป่าถ้ำผากองนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย โอเค ขึ้นไป 2 กิโลเมตร เส้นทางก็อันนี้ยังไปได้สบายๆ เราเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง ไม่ยากมาก เพราะเขาบอกว่าข้างบนก็มีรถเก๋งขึ้นอยู่ ค่ากางเต็นท์นาท่อนแคมป์วิวผู้ใหญ่คนละ 200 บาทนะคะ เช็คแล้วช่วงนี้ก็มีทะเลหมอกทุกวันเลย ตรงนี้เราจะวิ่งผ่านตรงนี้เรียกว่าวัดถ้ำผากองนะคะ จะมีป้ายบอกนาท่อนแคมป์วิวให้เบี่ยงไปทางซ้าย อันนี้เราวิ่งทะลุขึ้นไปเลย ในช่วงที่ฝนตกหนักหรือว่าถนนลื่นเนี่ยทางร้านเขาจะมีรถรับส่งด้วยนะคะ เราก็ไปตามเส้นทางแบบนี้เลยทะลุวัดไป ทางถนนก็เริ่มจะเป็นลูกรังแล้ว จะเป็นลูกรังแบบนี้บางช่วงปึ๊บแต่ว่าไม่ได้ลื่นมาก เริ่มเป็นลูกรังตั้งแต่เลยวัดไปนะคะ ก็จะสลับกับคอนกรีตบางช่วง ถนนไม่ได้กว้างมาก แต่มีหลายทางสามารถหลบกันได้ อีกประมาณ 800-900 เมตรก็จะถึงแล้ว ตรงนี้มีร่องรอยของน้ำไหลในตรงช่วงที่ว่ามันจะมีฝนตกหนักอยู่ช่วงหนึ่งโอเค เห็นไหม รถเล็กเขาก็มาได้เหมือนกันปึ๊บตึ๊บกระตับกระตึ๊บกระตับ ทางอีก 400 เมตรสุดท้ายก็จะเป็นดินลูกรังแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เส้นทางมันจะเป็นคอนกรีต แล้วก็มันก็จะมีดิน <laughs> มีดินอยู่บ้าง ถามว่าชันไหมฟ้ามันก็ชันเหมือนกันนะมันลื่นใช่ไหมอ๋อโอเค คนขับบอกว่าขับ2ไม่โฟนี่ก็ลื่นนิดหน่อยนะคะเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าไปง่ายมากเท่าไหร่ใช่ปะเช้าเราเคยมาคือหูทะเลหมอกสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะเลี้ยวขวา พอเรามาถึงตรงทางแยกนี้นะ มันจะมีมันจะมีตรงเนี้ยที่เป็นกระจกตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็ ห้องน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ให้เลี้ยวขวาอ๋อโอเค เราต้องเลี้ยวขวามานะคะ ตรงนี้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนาท่อนแคมป์วิวถึงแล้ว เดี๋ยวเราตรงกันไปก่อน ตรงไปติดต่อลานกางเต็นท์ก่อนจำได้ข้างหน้ามีจุดเช็คอินค่ะ สวยโอเค เดี๋ยวติดต่อลานก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย